True4U เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน จากครั้งที่แล้วผู้หญิงบอบบางคนนี้ได้เจอบททดสอบอันหนักหน่วงไปแล้วถึง 2 เกม พร้อมของรางวัลสะสมหม้อทอดอาหาร เดี๋ยววันนี้เรามาร่วมลุ้นกันว่าแจ็คพอต100,000 บาท สาวสวยคนนี้จะเอากลับไปได้หรือไม่ ใน The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน กติกา 60 วิพิชิตแสน ผู้แข่งขันจะต้องเล่นเกมให้สำเร็จภายใน 60 วินาที พร้อมทั้งวิ่งเข้าไปหยิบของรางวัลอะไรก็ได้ ในห้องออกมาก่อนที่ประตูจะปิด ถ้าออกมาไม่ทัน หรือเล่นเกมไม่สำเร็จภายใน 60 วินาที game over ทันที แต่ถ้าผ่านครบ 10 เกมต่อเนื่องกัน นอกจากของรางวัล 10 ชิ้น ยังได้แจ็คพอตพิเศษอีก 100,000 บาท
คุณผู้ชมผ่านไป2แล้ว จิบจิบสบายสบายเกมที่ 3 จะได้หินหรือจะได้อะไรง่ายๆ ไปลุ้นกันที่ The Random ครับ
เอาละครับหลังจากที่เกมที่2นะครับทำน้องแอนแขนเมื่อยแขนเดี้ยงไปแล้ว เรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าเกมที่3จากทาง The Random จะเลือกเกมอะไรออกมา และผลครับได้แก่เกม เรียงเลขเรียงโชคครับ
เกมเรียงเลขเรียงโชค เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องเอาฟองน้ำที่มีหมายเลขติดอยู่ ไปวางให้ตรงกับช่องของหมายเลขนั้นๆ ถ้าทำได้ภายในเวลา 60 วินาทีก็ถือว่าผ่านนะครับ
เอาละครับเกมนี้ต้องบอกว่าน้องแอนเนี่ยต้องใช้สติปัญญาแล้วก็เขาเรียกความจำ
ค่ะ
พอสมควร
เป็นคนแบบเก่งเรื่องเลขไหมไวเรื่องแบบการ เล่น puzzle อะไรพวกนี้ไหม
จริงๆก็ฝึกคิดเลขอยู่บ่อยๆนะคะ
อ๋อเหรอ
นี่ต้องทดสอบ2คูณ2
4
2คูณ3
5เฮ้ย 6
ยอดเลยครับผม
สวดยวดไปเลย
มันไม่ได้บวกนะมันไม่ได้บวกมันเป็นคูณ
2 คูณ3เท่ากับ5มีอะไรจะล่ำลาคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ปกติหนูบวกไงบวกเดียวไง
อ๋อบวกอย่างเดียว
เป็นแบบนับเลขใครมากสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นั่นเล่นไพ่ครับผม คุณผู้ชมครับ เรื่องของพละกำลังเราไม่ต้องห่วงเราเห็นแล้วว่าสาวตัวเล็กร่างบางคนนี้พละกำลังแข็งแรงดีแต่สติปัญญาเนี่ยสิ
ถ้าไม่ผ่านเกมนี้ถือว่า
มาอีกแล้ว
วัวมากเลย
แม้เป็นแขกรับเชิญคนอื่นคุณด่าเขาโง่นะทำไมคุณไม่กล้าด่าน้องเขา
ครับผมไม่กล้าหรอกครับ
โอ้โธ่
ถ้าไม่ผ่านเกมนี้ก็ถือว่าโชคร้ายไป
คุณเป็นสองมาตรฐานเนี่ย
ครับผม ก็เรียกอะไรเครื่องทอดอาหารที่คุณได้มาในจริงๆแล้วยังไม่ใช่ของคุณ
ครับ
ทีมงานเราดูแลให้อยู่จะเป็นของคุณก็ต่อเมื่อว่าคุณพิชิตเกมนี้แล้วก็ไม่ไปต่อ
เอาละครับ
นะ ขอให้โชคดี stand by จุดสตาร์ทครับ
เชิญจ้ะ
ดูยากๆจังเลย
น่าสนใจเพราะว่าตั้งแต่ถ่ายรายการมาก็เพิ่งจะเห็นเกมนี้เหมือนกัน มีเวลาตั้ง60วินาทีเนี่ยเรียงตัวเลขเพียงแค่30ตัวมันจะไปยากอะไร
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนี่แหละครับความสนุกสนานของ The 60 Second Game
60 วิพิชิตแสน
3, 2, 1, go!
ไปครับ เอาแล้ว
หนูต้องเรียนให้สวยงามได้ไหมอ่ะ
ใช่
เอาแล้วครับ
เร็ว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 
เร็วกว่านี้หน่อยครับผ่านไปแล้ว10 วินาทีน้องแอน คุณทำอะไรอ่ะคุณช่วยน้องเขาเหรอ
เปล่ามันเดี๋ยว
คุณทุจริตเหรอ
เขาจะเห็นเป็นเลข6
ปล่อยให้น้องเล่นคนเดียว
2 3 4 15 16 17
35 วินาที
เร็วเร็วเร็วลูกเร็ว
เร็วกว่านี้อีกเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
งงมาก
ผมได้เห็นความเอ๋อของน้องเขาแล้วนะฮะ
อยู่ไหนเนี่ย
20 วินาทีแล้ว
เร็ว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 
มันจะเร็วตอนสุดท้าย
เดี๋ยว
เร็ว
13 14
เร็วลูกเร็ว
27
จะหมดเวลาแล้ว
4 วินาที
10 9 8 7 4 3
โอ้ยยากอ่ะ โอ้
2
ยยากมาก
1 Game over
อันนี้ยากอ่ะ
เกมเนี้ยในตอนแรกอาจจะดูเหมือนง่ายๆนะครับ แต่ด้วยต้องแข่งกับเวลาทำให้น้องแอนเนี่ยต่อผิดต่อถูกข้ามกันมั่วไปหมด 1 แล้วก็ 3 20 ต่อด้วย 22 อะไรกันเนี่ยน้องแอนไปซะแล้วไม่น่าเลย
คุณผู้ชมเรียงตัวเลข30เบอร์มันจะไปยากอะไร
ตรงกลาง ใช่
พี่
ผมเห็นความเอ๋อของน้องแอนเลย
มัน ตอนแรกชอบตอนนี้เป็นไง
ครับก็โอเคอยู่ นี่ เลข8อยู่นี้ พยายามเอาใจช่วยอยู่เอาใจช่วยอยู่
เขาตื่นเต้น
คือมันยากตรงไหนรู้ไหมพี่
ตรงไหน
มันยากตรงที่ไอเนี่ยเวลามันสอดไปเนี่ย
มันเสียสีกัน
<laughs> มันจะติดอยู่แล้วแต่ว่า
อ๋อ
มันสอดไม่เข้าเพราะว่ามันเหนียวแล้วมันก็เลยช้
มันไม่อ๋อ
แต่ผมเห็นทริคของน้องเขา
า
ยังไงครับยังไง
คือปกติเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยเราจะเรียงสมมติ7แล้วก็ไปหา8 9 10แต่ว่าแอนเนี่ยเขาคิดข้ามช็อต
เขาพยายาม
เขาตรงนี้ก่อน14 15 16มันเรียงกันก่อน
คือเขาหยิบตัวเลขไหนได้เขานับช่องแล้วค่อยๆวาง
ใช่ใช่ ใช่
ก็เรียกว่าถือว่าเป็นวิธีที่
แล้วเป็นไงฮะ แล้วเป็นไงฮะ
สุดยอดมากคุณผู้ชม
นั่นน่ะสิ
คุณผู้ชมดูไว้แล้วอย่าทำตามนะครับผม
ทำไมเกมมันยากเนี้ย
ถ้ามาร่วมรายการเราจะทำมันเกมมันไม่ได้ยากหนูทำให้มันยากเอง
ต้องบอกว่า
ใช่ มันอยู่ที่ตัวบุคคลยากหรือง่ายอยู่ที่ตัวบุคคลเกมนี้เน้นเรื่องของอะไรนะครับเพชรจ้า
สมองครับ
ครับผม
คุณจะด่าน้องผมโง่เหรอ
ผมแค่ถามว่าเกมเน้นอะไร
แล้วยาหมองที่ขอไปตั้งแต่ต้นรายการมายัง
ครับผม
โอ้ดู
ตอนนี้เขาต้องเอามาถาหัวแล้ว
น้องไม่โอ
ปวดหัว ปวดหัว ปวดหัวปวดหัว
เอามาทาขมับเหรอ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่ามาเล่นกับเรา3เกม
หนูเลี้ยง
ว่า
มาเล่นทั้ง3เกม
ทำไมรีบกลับอย่างเงี้ยล่ะ
ได้ที่ทอดปลาไปแค่อันเดียว
ไม่ได้
แล้วไม่ได้ด้วยเนี่ยดูดิ
ไม่ได้
game over ก็ไม่ได้อะไรเลย
ครับก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไลน์พี่ไว้เดี๋ยวพี่พาไปช้อปปิ้ง
ดีครับเพื่อนผม ทีมงานครับ
เฮ้ยเก็บของไว้ทีมงาน
เชิญเก็บของอันน้อยนิดที่สะสมมา
โหหนูอุตส่าห์ไปได้มานะเนี่ย
เดี๋ยว
อะไรครับผม
รอน้องเขากลับแล้วค่อยเก็บแบบนี้มันทำร้ายน้ำใจน้องเขาไม่ได้นี่
ไม่ได้ไม่ได้
จิตใจทำด้วยอะไร
คุณอย่าปกป้อง
อะมนุษย์อะมนุษย์
โห
คุณก็ปกป้องน้องเขาเกินหน้าเกินตาเกินไป
จริงๆหนูเลี้ยงได้เยอะไหมอ่ะ1 2 3 4 5 6
ได้ก็เหลืออยู่ประมาณ7อัน
7 8 9 10
เกือบแล้ว
ครับผม ก็ไม่เคยเห็นใครที่เลี้ยงได้ช้าขนาดนี้มาก่อน
จริงเหรอ
คุณจะ
ใช่
ไหนพี่บอกว่ามันเป็นเกมแรกไง
แอบด่าว่าน้องโง่ใช่ไหม
เกมแรกเกมแรกเกมแรก
หนูเป็นคนเล่นคนแรกว่ะเนี่ย
หนูเป็นคนแรกนี่เรียกว่ามาเปิดซิงรายการนี้กับหนูเลย
ใช่
มันยากจริงๆจริงๆ
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้
หนูการันตี
ไม่อยากจะด่าเลย
คราวหน้าถ้ากลับมาอีกเดี๋ยวพี่พาไปเล่นก่อนในเกมแบบเนี้ย
ฝากผล เดี๋ยวพี่พระเจ้าก็ติวให้
แป๊บเดียว
นะ
หัวหมุนเลย
ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ผลงาน
ฝากนะคะว่าเกมนี้มันยากจริงๆ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ แต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่เนี่ยคงไม่ได้คิดแบบนั้น
จริงๆ
ครับผม
พี่มันยากจริงๆมันเหนียวแล้วมันแบบมันไม่ได้อ่ะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
โอ้โหโปรเทค
ใจเย็นใจเย็นไปไกลเลยน้องเขาเบื่อคุณแล้ว
นะ ลายฟ้องเมีย คุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับน้องแอนภาวินี
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แหมพี่เพชรจ้าเนี่ยได้ทีอะเอาใหญ่เลยนะครับเนี่ยซึ่งวันนี้คุณแอนก็ไม่สามารถผ่านเกมที่ 3 ไปได้แถมยังต้องกลับบ้านมือเปล่าอีกงานขอกล่าวคำว่าไซโยนาระนะครับแอนแล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ
เอาละครับตอนนี้เราไปพบกับผู้แข่งขันท่านต่อไป ว้าว
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปคุณก้องปิยะนักแสดงพิธีกรยิ้มง่ายพี่ก้องบอกมีทุกอย่างแล้วแต่เดี๋ยวจะเอาทีวี LED ไปไว้ห้องเด็กๆหน่อยนะครับ
โอ้สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่ก้องคร
สวัสัดีค
บ
ะ
รับพี่ก้องปิยะครับ
แหม ชอบเพลงเปิดตัวมากเลยค่ะ
โอ้โหมีปิดปิด
มีปิดๆด้วยเหมือนเรียกนกหวีดนะคะ
ครับผม สวยเสมอนะครับพี่ก้องปิยะของเรานะครับ
สมพรปากค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่น่ารักที่มากไปด้วยความสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ
ผู้จัดละคร
โอ้ ทำอีเวนต์ใหญ่
ดาราศิลปินเยอะแยะมากมายตอนนี้
ค่ะ
พูดถึงเรื่องงานธุรกิจนี่มีอะไรบ้างครับพี่ก้อง
ตอนนี้ก็มีทำนะคะ ถ้าเกิดในวงการบันเทิงก็เป็น organizer
ส
ครับ
นะคะชื่อบริษัท
รยุทธ์
Sonic Youth 1999 ทำละครให้ทางช่อง 3 ก็ Sonic Boom นะคะ
อืม
แล้วก็ทำกาแฟของตัวเองขายที่ 7-Eleven ค่ะ
อ๋อ โอ
ครับ
นะคะแล้วก็มีลูกชิ้นปลาค่ะ
้ ครับผม
ขายที่เดอะมอลล์นะคะ
โอ้ทำทุกอย่างเลยนะฮะ
งามวงวานค่ะเดอะมอลล์ท่าพระเดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์ท่าพระ
ครับ
แล้ววันนี้ทำไมพี่ถึงได้มีเวลามาหาภูมิกับเพชรจ้าล่ะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าพิธีกรเนี่ยซิกแพคเยอะ พี่ก็เลยจะมานับซิกแพคหน่อย
อ๋อ
แต่มาแล้วเสียความรู้สึกมากเพราะชุดปกปิดมากเลยค่ะ จริงเทปพี่เนี่ยน่าจะเปิดเสื้อหมดนะคะ
เดี๋ยวผมเปิดให้ก่อนเลยแล้วกันพี่
โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาใจพี่ชาย
อาจจะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ที่ต้องเป็นพี่สาวนะอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่ก้องครับมาร่วมรายการของเรานะครับหนึ่งในไฮไลท์ก็คือคลังสมบัติที่เราอยากให้พี่ก้องเนี่ยลองมองดูปั๊บ
ค่ะ
แต่มาแล้วครับ
โอ้โห
เชิญดูได้นะครับว่าตอนนี้
เดินดูได้เลยเหรอคะ
ที่บ้านขาดอะไรอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
ค่ะ
ผมว่าพี่ก้อง
ให้เล็งๆดูก่อน
น่าจะมีทุกอย่างแล้วนะครับ
มีมอเตอร์ไซค์นะครับทีวีแท็บเล็ต
ค่ะ และนี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นที่ยกตู้เย็นยักษ์ครับ
ครับผม
อ๋อให้เป็นลากเหรอคะ
ใช่เอาไว้ลากครับ
ใช่
อู้ตู้เย็นอยู่ลึกมากเลยนะคะ
ครับผม
จะทันเหรอคะเนี่ย
สบายสบายครับไม่หนักครับพี่ก้องไม่หนักครับ
ตู้เย็นเหรอคะเนี่ย โอ๊ยไม่ไหวแล้วมั้งคะ
ดึงลากๆได้
ลากเหรอคะอันนี้อะไรคะ
ผม น้องผู้หญิงยังได้เลย
ผมแนะนำอันนี้ครับเบาๆพี่เอาออกไปง่ายๆครับ
ไม่ได้ อ๋อพอดีไม่ชอบล้างท่อค่ะ
ไม่ชอบเหรอฮะ
แล้วอย่างอื่นมีไหมคะ
โอ้
ก็มีแท็บเล็ตมีสมาร์ทโฟน
โห ทีวีครับ
อันไหนคะอันนี้โทรศัพท์เหรอคะ
ครับนั่นคือเลขครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ให้ดูแล้วพี่ก้องไม่ให้ดูแล้วหมดเวลา
เอาหมดแล้วเหรอคะ
มาออกมาข้าง
หมดเวลาแล้วฮะ
ตายแล้วฉันจะหยิบเลย
นอกได้เลยพี่
ตรงนี้จะมีถุงเงินครับ3ถุงอันนี้จะมีเงินจริงๆแค่ถุงเดียว
เชิญครับไม่ได้ครับ
จับไม่ได้เหรอคะ
จับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ฮะ
ทำไมใจดำล่ะคะ
ออกแล้วครับออกแล้วทีมงานปิดประตู
ทำไมออกเร็วล่ะคะ
ปิดคลังสมบัติของเรา
ต้อง เรา
ออกเร็วมากเลยไม่น่าเชื่อคุณภูมิออกเร็วขนาดนี้
<laughs> เขาเป็นคนเสร็จเร็วครับ
ออกเร็วจากห้อง
หมายถึงว่าเสร็จภารกิจไง
ใช่
ค่ะ
ถึง
อันนี้ดูแล้วอ่ะเย็นกลับบ้านดีกว่าค่ะ
พี่ก้อง
เพราะของมีครบแล้ว ว่าไม่อยากได้อะไร
เอาขำๆเอาขำๆ
อ๋อคำๆแล้วคะ
เอาขำๆ
งั้นไปหยิบมีผู้ชายยืนไหมคะผู้ชายยืนอย่างนี้
มีครับมีทีมงาน
step ยังไม่ step
หนวดไปแก้ผ้ายืนรอเลย
โอ้โหไอ้นี่ไม่ต้องกลับวัดเลย
ครับ ยังไม่ตายครับพี่
เอาคนนี้ดีกว่าค่ะผมทอง
คนไหนคนไหน
เอาผมทองค่ะ
ผมทองเลยผมทอง
ผมทองแต่ชอบอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวผมเอาไปใส่ไว้ในคลังสมบัติของผมให้
ได้ค่ะคนนี้พอดีพี่เป็นคนชอบอะไรสาวๆค่ะ
เดี๋ยวนี้ก่อน ปั๊บ ปั๊บ พี่ก้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอยู่นี่เลยอยู่นี่
นั่งรอพี่ก้องในโซฟาเลย นี่ครับจัดที่นั่งให้แล้ว
นั่งเก๋ๆสวยๆนั่งเก๋ๆสวย
อ๋อนั่งรอเลย
สวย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 
ก็เลย
โอเคไหมพี่ก้องไหม
โอ้ยโอ้นี่ไม่ต้องไขว้ห้างไม่ไขว่ห้าง มันสาวไป
แล้วพี่ก็มาอย่างนี้ แล้วก็งัดอย่างนี้ แล้วออกมา โอเคนะ หนัก
ยากไปแม่จูงมันออกมาเลยดีกว่าไหมคะ
ตายเลย
คุณจะทำอะไรให้มันยากไปขนาดนี้เนี่ยคุณโบม
เอาละ
คุณบอกมาทำมาหากินได้แล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการคุณผู้ชมเราจัดให้ในรายการนี้
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องครับ
ขอให้เอ่ยปากเข้ามาและที่สำคัญต้องผ่านเกมของเราให้ได้พี่ก้องครับ
ค่ะ
เชิญ standby ตามมาครับ
ตรงไหนคะ
มาเลยฮะตรงนี้เลยครับ
ทุกความฝันของพี่จะเป็นจริงถ้าพี่สามารถที่จะผ่านเกมของเราไปได้เกมนั้นจะเป็นอะไรมาลุ้นกันที่ The Random
เอาละครับตอนนี้เกมแรกของพี่ก้องนะครับ The Random ในการเลือก และ เกมที่พี่ก้องได้แก่ เกม
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าพี่ก้องแรนดอมได้เกมอะไรใน The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน
เอาละครับตอนนี้เกมแรกของพี่ก้องนะครับ The Random ในการเลือก และ เกมที่พี่ก้องได้แก่ เกม
อะไรคะ
สติกเกอร์สะกิดใจ
ไม่ยังไงคะ
เกมสติกเกอร์สะกิดใจ เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องแกะสติกเกอร์แต่ละไซส์แล้วนำไปแปะที่กระดาษให้ครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา 60 วินาทีนะครับ
เอาละครับพี่ก้อง
ค่ะ
แลดูพี่หนักใจกับเกมนี้นะ
ค่ะเพราะว่ามันเยอะอะค่ะ
สติกเกอร์สะกิดใจง่ายๆครับ
กี่อัน คะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
3 4 14
14 ชิ้นเอง
14
พี่ต้องวิ่งไปกลับ14 รอบ
ค่ะ
14 ชิ้นเนี่ยเรามี 60 วินาที ก็เฉลี่ยอยู่ชิ้นละประมาณ 3 วินาที
ครับ
ค่ะทำไมคะ
เอาละผมอยากจะขอให้พี่โชคดี
ค่ะ พี่ไม่ได้ไปตายค่ะ
standby ที่จุด ครับ
พี่มาเล่นเกมค่ะ จะบอกว่าอะไร
โชคดีและผ่านเข้ารอบ
มีอะไรมาสั่งลาไหม ยังไม่ตาย
ขอเชิญพี่ก้องนะครับที่จุดสตาร์ทนะครับ
อยู่เส้นไหนคะ
คุณผู้ชมครับเกมแรกของเราแล้วก็พี่ก้องปิยะครับอะไรจะเกิดขึ้นนี่แหละครับ The 60 Second Game
60 วิพิชิตแสน
ยังครับ
รอกันนะฮะ
อย่าเลยนะพี่อย่าเลยนะ โอเค
เชิญครับ มาแล้วครับโอ้โห
ยอมไหนวะ
เรียกว่าคว้าไปแล้วไปแกะหน้างานนะฮะ
3 วินาทีต่อชิ้นนะพี่
เปิด
พี่ก้องปิยะไม่มีเล็บ
ไหนวะ เอาละ
ไม่มีเล็บนะฮะ
10 วิแล้ว
2เอาละครับ
15 วิ
3 4
เวลาโอเคพี่เร็วขึ้นเร็วขึ้น เร็ว
ครับ
อุ้ยไม่ได้ออกอ่ะ
เร็วครับพี่ก้อง5แล้วครับ
30 วิพี่เหลือ10 ชิ้นแล้ว
6โอ้โห เร็วครับพี่ก้องครับ เร็วครับเร็วครับ
อีดอกไม่ได้แล้วตกรอบ
เร็วพี่ก้อง
ไม่ได้
เร็วครับพี่
18 วิ
ตกรอบจ้ะ
เร็วครับเร็วครับเร็วครับ
ตกรอบ
เร็วครับเร็วครับ
10 วิ
อีดอก
เร็วครับ
8 วิ
เร็วครับพี่ก้องเร็วครับ
3 อันสุดท้าย3แล้วเร็วเร็วเร็ว
Game over
โอ้ยพี่ก้องช้าไปครับพี่แหมวิ่งไปหยิบมาทีละอันมันจะทันอะไรล่ะครับแล้วกว่าจะแกะได้แต่ละอันเนี่ยก็ช้าเหลือเกินจนสองพิธีกรเนี่ยทนไม่ไหวต้องมาช่วยแกะแต่ทุกอย่างก็สายกันไปเสร็จแล้วล่ะครับพี่ก้อง
พี่ก้องปิยะ พี่ เหลือ2 อัน
คุณผู้ชมครับ ในประวัติศาสตร์ของรายการของเรา มีเพียงโบธนาเพียงท่านเดียว ที่เข้ามาสู่รายการแล้วก็ตกรอบแรกไป
ครับ
วันนี้
มีท่านที่สอง
ประวัติศาสตร์ได้ถูกสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง
โอ้
มัน
เหนื่อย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 
ผิดพลาดตรงไหนพี่ก้องมันติดสติ๊กเกอร์
ไม่ค่ะคือมันแกะยาก
ครับ
ปกติไม่เคยแกะแบบนี้
นี่ หลังๆเราช่วยแกะ
ปกติฉีกแต่ซอง
พี่ก้องนั่นครับผม
โอ้ย
ครับ ถ้าพี่จะครับผม
อายจัง
คือ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆพี่ก้องปิยะมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราให้เล่นอีกเกมหนึ่ง
ไหนๆมาแล้ว
ใช่
ต่อดีกว่าพี่ก้อง
เดี๋ยวจะอายเพื่อนเดี๋ยวอายเพื่อน
แต่พี่
ครับผม
เปล่าๆ
ว่าถ้าวิ่งพี่สวยนะ
ครับผม
ใช่ใช่ ผมว่ามันเสียเวลาตรงท่าวิ่งพี่
ถ้าพี่ได้ถ้าพี่ได้ คุณผู้ชมทางบ้าน คุณผู้ชมทางบ้านไม่ติเรื่องท่าน่ารัก
ครับ
จะติแค่สติปัญญาในการติดแกะสติกเกอร์
เขาเลยรู้เลยว่าโง่
อันแร กครับคุณผู้ชม สติกเกอร์อยู่นี่ครับ พี่แกแกะจากมุมครับ นั่งบิดหัวมุมอยู่ตรงนี้ แกะตรงนี้ครับพี่ก้อง
ไม่พี่เขาเป็นแบบเหมือนผู้หญิงไงต้องละเอียด
ไม่ก็บอกปกติฉีกแต่ซอง
ครับผม
อ๋อมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ฉีก
เลยครับพี่
ผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยรุ่นใหญ่ถือเป็นปูชนียบุคคลของวงการ
ค่ะ โอ้ครับผมไม่ขนาดนั้น
อุตส่าห์สละเวลามาเยี่ยมบุญแม่จ้าเนี่ยแพ้อย่างนี้ต้องขออนุญาตขอทีมงานให้แถมให้
กรณีพิเศษเลยเพชรจ้า
กรณีพิเศษจริง
ใช่ครับ
จะแถมให้เหรอคะ
ๆแถมครับ
ธรรมดาแล้วไม่เคยมีพี่ก้องนี่ถือเป็น
โอ้โห
ไม่มี
ครั้งแรก
พิธีกรสองคนกับทีมงานนี่เทพมากๆโอ้
ถูกต้องครับผม
เราอยากแจกเราอยากแจก
เทพประธานมากเลย
<laughs> เลยครับครับผม
จะให้อะไรเล่นเกมอะไรอีกคะ
ก็ เอางี้ดีกว่าพี่ก้องถ้าเกิดพี่ก้องทำตัวน่ารักเนี่ยนะครับ
โอ้
เราก็ใช้พี่เล่นไปเรื่อยๆเลย
โอ้ไม่ต้องห่วงอยากให้ทำอะไรให้ล่ะได้ทุกอย่างแหละ
เอาละครับงั้นเดี๋ยวเราจะให้พี่ก้องเนี่ยได้เล่นเกมต่อไปเชิญที่จุด
ดี
The Random ได้เลยครับ
จุดแรนดอมครับผม
ค่ะโอ้ย
แค่เกมแรกพี่ก้องของเราก็มาตกมาตายซะแล้วเพราะไม่สามารถผ่านเกมไปได้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโอกาสครั้งต่อไปพี่ก้องจะคว้ามันไว้ได้หรือไม่ครับ
เอ้าคุณผู้ชมครับมาสนุกกันต่อครับกับเกมที่2ของ
ทำไมอ่ะ
แกะมันอาจจะหล่นนะครับ
เรา จะเป็นอะไรนั้นลุ้นกันที่ The Random
เอาละครับตอนนี้ เกมที่2นะครับหลังจากที่เกมแรก วืดไป The Random ได้ทำการเลือกให้คุณก้องปิยะครับได้แก่เกม เกมโยกสูบลมครับ
เกมโยกสูบลม เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องขึ้นไปยืนบนเครื่องสูบลม ซึ่งผู้แข่งขันจะต้องสูบลมให้ลูกโป่งโดนเข็มจนแตก ตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา 60 วินาทีครับ
เอาละครับพี่ก้องครับนี่คือเกมโยกสูบลมนะฮะดูแล้วคิดว่าไหวไหมครับ
ค่ะ ค่ะ สู้ค่ะ
ไขข้อยังไหวอยู่ไหมฮะ
โอ้สบายค่ะคอลลาเจนแน่นค่ะ
วันนี้นี่ต้องบอกว่าทีมงานเรากลั่นแกล้งมันเอาผู้ใหญ่มาในรายการแล้วแต่เกณฑ์ที่แบบว่าใช้พละกำลังนะ
อันนี้
ยังไม่ขนาดนั้นค่ะยังพอไหวค่ะ
ครับผม
ถ้าไขข้อเสื่อมเป็นโรคเกาต์นี่ขึ้นไปนี่กลับบ้านปวดขาเลยนะฮะ
นะคะ ไม่มีอะไรเสื่อมค่ะ
ไม่มีนะ
ต่อทั้งตัวนี่ยังแน่นหนึบ
โอเค
โอ้ยของก็ดีจริงคุณผู้ชม
เดี๋ยว
อะไร
กูกลัวไม่ผ่านเกมนี้
เดี๋ยวไม่ผ่านขึ้นมานี่
เกมนี้เนี่ยต้องขอบอกนะครับว่าเคยออกรายการเราหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
ครับ
ยังไม่มีใครเลยเคยตกรอบจากเกมนี้
ค่ะ
คุณจะกดดันพี่ก้อง
ผมเปล่าผมแค่จะบอกว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมที่ยาก ถ้าเกิดตกรอบนี่เป็นยังไงเพชรจ้า
อันนี้ก็ถือว่าศักยภาพของไขข้อไม่ดีหรือว่าแก่นั่นเอง
ครับผม นะ
ครับ
ก็ไม่ได้อะไรมากไม่ได้กดดัน
ค่ะ
ขอให้พี่ก้องโชคดี
ครับ
ค่ะ
เชิญที่จุดสตาร์ทครับ
เชิญเลยครับ
อ้าว วิ่งไม่ได้เหรอคะ
ไปเลยครับผม
ผม
ขึ้นขาหยั่งเลยไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ตรวจภายในครับพี่
แม่
คุณผู้ชมครับ เกมนี้เน้นทักษะของเรื่องพละกำลังความว่องไวความรวดเร็วนะครับไม่รู้พี่ใหญ่ของเราจะไหวหรือเปล่า
ใช้มือได้ไหมคะมือ
ใช่
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ถนัดมือไม่ได้เหรอคะ
โอ้โหเอาเราใช้เป็นแบบซอยด้วยเท้าดีกว่าครับ
ไม่ได้ ครับผมนะ
โอเคค่ะ
ใช่ฮะ
ขอให้โชคดี
ค่ะ
มีเวลา 60 วินาทีกับ
ค่ะ
The 60 Second Game
60 วิพิชิตแสน
Three, two, one, go!
เริ่ม
เริ่มครับ
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเป็นกำลังใจให้คุณก้องปิยะกันต่อใน The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน
Three, two, one, go!
เริ่ม
เริ่มครับไปแล้ว โอ้โหเร็วมากนะฮะ
ไวไวไวโอ้ซอยยิกเลยซอยยิก
เทคนิคการซอยของพี่ก้องนี่ ซอยไม่หยุดนะครับ
อุ๊ยติด
โอ้โหเอาแล้วครับ
อีกหน่อยพี่อีกหน่อยผ่านไปแค่15 วินาที เหลือเฟือ
สบายสบายครับสบายสบายดูดีมีอนาคตโอ้โหมีการเปลี่ยนสลับขา
ลึกหน่อยเหยียบลึกหน่อยเหยียบลึกหน่อยเหยียบลึกหน่อย
ซอย
เหยียบลึกหน่อยเหลือ35 วิเหลือเฟือเหลือเฟือ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
นิดเดียว
เวลาผ่านไป
นิดเดียว
30 วิ
นิดเดียว
สลับขาซอย
โดนเข็มแล้วโดนเข็มแล้ว นิดเดียวพี่
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นิดเดียว
อีกนิดเดียว
25 วิ แล้ว
อีกนิดเดียว
โดนเข็มแล้วพี่
เวลาเหลือ20
นิดเดียว
วิ อีก
เร็วพี่
18 วิ
เร็ว
โอ้โห
แล้ว
โอ๊ย
เหลือเวลาอีก
โอ๊ย โอ๊ย
10 วิ
10 วินาที
เฮีย
6 5 4
แล้ว 3
โธ่เหมือนเอาพี่ก้องมาทรมานเลยนะครับเนี่ยตอนแรกเนี่ยนึกว่าประวัติศาสตร์เนี่ยจะซ้ำรอยซะแล้วแต่แกก็ยังเนี่ยสูบลูกโป่งจนแตกได้นะครับเรียกว่าใช้เวลาครบ60 วินาทีพอดิบพอดีเลย
ถือว่าเป็นคนแรกนะครับที่ซอยจนหมด 60 วินาที
โอ้
ซ้ำก่อน
ระเบิดในวินาทีสุดท้าย
ซ้ำก่อน โอ้โทษนะครับพี่โอ้โทษครับ
โอ้
พี่
ครับ
มีหน่วยปฐมพยาบาลไหมฮะโอ้โห
โอ้
ยาดมยาดมยาดม
ยาดมด้วยยาดม
ยาดม
โอ้ยไม่เปิดฝา
ครับ
โอ้
โอ
โอ้โห้
สำหรับเกมนี้นี่นะครับต้องบอกว่าภูมิกับเพชรจ้าเห็นใจจริงๆนะครับไหนๆทำสำเร็จให้ผ่านนะครับ
ครับผม ผ่านครับ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างพี่
เส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆเรียกว่าแตกเอาวินาทีสุดท้ายจริงๆ
โอ้โหเป็นคนแตกช้าค่ะ
เป็นคนแตก
มันเป็นเทคนิคการสลับซอยขาคู่ของพี่เขานะครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเหมือนกับมันติดแล้วต้องเสียเวลาลงไปยกขึ้นมา
ใช่ เหมือนเอาพี่ใหญ่ในวงการมาทรมานกับรายการยังไงไม่รู้คุณผู้ชมครับผม
จริง ช่างเป็นความสุขของเราสองคนจริงๆ
ไหวไหม
ไปต่อไว้
เราเกม
คือคนอื่นเนี่ยเขามีแต่ได้ของรางวัลเยอะแยะแล้วเราก็ถามว่าจะเก็บของแล้วไปต่อไหม
ครับ
นี่ยังไม่ได้อะไรเลยนะฮะ
เล่นไป2 เกม
ยังไปต่อยังบอกว่าขอลองอีกเกม
มาด้วยใจ
เราก็อยากให้ด้วยใจด้วย
คุณผู้ชมลองดูนะครับมาด้วยใจและไปด้วยมือเปล่านะครับ
แหมคำนี้คมจริงๆเลยนะพี่ก้องแต่รู้สึกว่าผ่านไป2เกมคุณพี่ยังไม่ได้ของรางวัลสักชิ้นเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาลุ้นกันต่อว่าพี่ก้องปิยะจะเล่นต่อไปได้อีกกี่เกมและจะสามารถเอาของรางวัลออกมาได้หรือไม่ใน The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน
ยังไม่มีใครเคยทำไม่ได้ครับ
ใช่
แต่ว่า เราก็เคยพูดสิ่งนั้นกับทุกๆด่านที่ผ่านมา แล้วก็ก้องปิยะก็ทำให้เราแปลกใจได้นะคุณผู้ชมครับผม
ครับ